ทหารเขมรปฏิวัติเงียบ ซุกรถถังในป่าเป็นร้อยคัน ลั่น ยังเสียดินแดนให้ไทยอยู่ เสียงลมหอบร้อนของฤดูฝนปลายปี ดูเหมือนจะไม่อาจดับความเดือดร้อนแรงที่ชายแดนไทยกัมพูชาได้เลย เบื้องหลังภาพสวยของข้อตกลงสันติภาพไทยกัมพูชา ที่มีสหรัฐและมาเลเซีย ยืนเป็นสักขีพยานนั้นกำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนัก เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในแนวชายแดน กลับตรงกันข้ามกับคำว่าสันติภาพทุกกระเบียดนิ้ว แหล่งข่าวภายในจากฝั่งทหารแนวหน้า เผยกับสื่อว่า การที่กัมพูชาถอนรถถังเพียง2คันออกจากแนวประทะ ภายหลังการลงนามข้อตกลงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เป็นเพียงพิธีกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่ถูกจัดฉากเพื่อสร้างภาพให้ชาวโลกเชื่อว่า พนมเปญทำตามข้อตกลงอย่างรวดเร็ว แต่แท้จริงแล้ว รถถังหลักกว่า100 คัน ยังคงซ่อนอยู่ในป่าทึบริมแนวชายแดน มันคือการปฏิวัติเงียบของทหารเขมร นายทหารคนหนึ่งกระซิกเสียงเย็น พวกเขาไม่ยอมถอนอาวุธจริง เพราะยังเชื่อว่าดินแดนฝั่งนี้เป็นของกัมพูชา และพวกเขาไม่ยอมให้ไทยได้แม้แต่มิลลิเมตรเดียว สันติภาพปลอม รถถังจริงในป่าลึก เวลาประมาณ 21 นาฬิกาของคืนวันลงนาม มีขบวนรถเทรลเลอร์2คัน ถูกใช้ขนรถถังเบาออกจากแนวชายแดนต่อหน้าคณะผู้สังเกตการอาเซียน เพื่อแสดงสัญลักษณ์เริ่มถอนกำลัง แต่แหล่งข่าวภาคสนามยืนยันว่า ขบวนที่เห็นนั้นเป็นเพียงฉากละครทางการทูตเท่านั้น ในความมืดหลังเวที มีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักเข้าไปซุกไว้ในพื้นที่ป่าลึก เพื่อรอคำสั่งลับจากกองบัญชาการกลาง ภาพดาวเทียมบางชุดที่หลุดออกมาในกลุ่มสื่ออิสระอาเซียน แสดงให้เห็นความเคลื่อนไหวผิดปกติของยานเกราะจำนวนมากที่ไม่เคยถูกประกาศต่อสาธารณะ แหล่งข่าวรายหนึ่งใช้คำว่าเกมลวงระดับชาติ เพราะขณะที่โลกเห็นกัมพูชาโบกธงขาวต่อหน้าประธานาธิบดีทรัมป์ ในความเป็นจริง พวกเขากำลังวางแผนรบในเงามืด ทหารเขมรลั่นไม่ยอมถอน กระแสชาตินิยมลุกเป็นไฟ สถานการณ์ยิ่งร้อนแรงขึ้นเมื่อเสียงจากแนวหน้าถูกตัดฉากจากนโยบายรัฐบาลกลาง กองทัพภาคสนามหลายหน่วยปฏิเสธคำสั่งถอนอาวุธ โดยอ้างว่าเป็นเรื่องของผู้นำไม่ใช่เรื่องของกองทัพ ในกองทัพเขมรตอนนี้กำลังเกิดปรากฏการณ์ที่นักวิเคราะห์เรียกว่าปฏิวัติเงียบ คือการไม่เชื่อฟังคำสั่งรัฐบาล แต่ปฏิบัติการตามแรงศรัทธาแห่งชาติ เรายังเสียดินแดนให้ไทยอยู่ คือประโยคที่แพร่กระจายบนสื่อโซเชียลกัมพูชาอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นกระแสชาตินิยมที่ร้อนแรงที่สุดในรอบทศวรรษ ประชาชนหลายเมืองเริ่มตั้งคำถามต่อรัฐบาลนายฮุนมาเนตว่า เหตุใดยอมลงนามข้อตกลงสันติภาพ ที่อาจตีความได้ว่าเป็นการยอมรับเส้นเขตแดนใหม่ บางกลุ่มถึงขั้นเชื่อว่าฮุนมาเนตยกดินแดนบางส่วนให้ไทย เพื่อแลกกับการสนับสนุนทางเศรษฐกิจและความมั่นคง ฝั่งไทยระวังสูงสุด สงครามข้อมูลเริ่มปะทุ ในขณะที่ฝั่งไทยเองยังคงสงบนิ่ง ไม่เคลื่อนไหวทางสื่อมากนัก แต่ภายในกองทัพเองได้มีการยกระดับสถานการณ์เฝ้าระวังขั้นสูง สื่อกัมพูชาเริ่มเผยแพร่ภาพและคลิป AI ปลอม อ้างว่าไทยบุกยึดพื้นที่บริเวณพนมตรอบและภูมะเขือ แต่ถูกเปิดโปงในเวลาต่อมาว่าเป็นภาพจริงที่มาจากหน่วยลาดตระเวนของกองทัพไทยเอง ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลในกัมพูชาใช้จังหวะนี้โจมตีอย่างหนัก พวกเขาเผยแพร่หลักฐานภาพถ่ายเปรียบเทียบพื้นที่จริง กับภาพที่รัฐบาลปิดบัง แล้วประกาศว่าผู้นำกัมพูชาโกหกประชาชน ผลคือประชาชนกัมพูชาเริ่มเชื่อมากขึ้นว่า รัฐบาลได้ยกพื้นที่จริงบางส่วนให้ไทย โดยปิดบังข้อเท็จจริง สันติภาพปลอมที่อาจกลายเป็นสงครามจริง สถานการณ์ตอนนี้คือความย้อนแย้งสูงสุดในภูมิภาคอาเซียน บนโต๊ะเจรจาทุกอย่างดูสงบและเป็นมิตร แต่ในแนวชายแดน รถถังกว่า100 คันยังคงจอดนิ่งอยู่ใต้ร่มไม้ในป่าทึบ พร้อมปืนใหญ่และจรวด PM-21 ที่ยังตั้งเป้าไปทางทิศตะวันตก นักวิเคราะห์บางรายเตือนว่า หากความไม่พอใจของทหารแนวหน้าขยายวงต่อไป อาจเกิดการปะทุในระดับหน่วยรบย่อยที่รัฐบาลควบคุมไม่ได้ และนั่นอาจกลายเป็นสงครามเงาที่ทั้งสองประเทศไม่เคยตั้งใจจะเริ่ม แต่ไม่สามารถหยุดได้ บทสรุป ปืนยังไม่เงียบ เพราะใจยังไม่ยอม กัมพูชาอาจลงนามในข้อตกลงสันติภาพต่อหน้าชาวโลก แต่ในใจของทหารเขมร สงครามยังไม่จบ แรงชาตินิยมที่ถูกปลุกจากอดีต ยังคุกรุ่นในค่ายทหารทุกแห่ง และความเชื่อว่าดินแดนบางส่วนยังเป็นของเรา ได้กลายเป็นเชื้อเพลิงทางการเมืองที่พร้อมเผาได้ทุกเมื่อ สันติภาพอาจเป็นเพียงแผ่นกระดาษหนึ่งใบ แต่ปืนที่ยังไม่ถูกเก็บ คือคำประกาศที่แท้จริงของทหารเขมรในวันนี้ เรายังไม่ลืมและยังไม่ยอม ไฟในค่ายทหาร เมื่อกองทัพกัมพูชาแตกเป็นสองขั้ว เสียงเครื่องยนต์ที่ยังไม่ดับ กับคำสั่งที่ไม่มีใครกล้าปฏิบัติ ขณะที่ผู้นำรัฐบาลในพนมเปญออกมาประกาศต่อสื่อโลกว่า กัมพูชาเดินหน้าเพื่อสันติภาพ เสียงคำรามของเครื่องยนต์ในค่ายทหารชายแดนกลับดังขึ้นทุกค่ำคืน เสียงนั้นไม่ใช่สัญญาณแห่งความสงบ แต่คือเสียงของการไม่ยอมจำนน เราถอนรถถังไป2 คันเพื่อให้โลกเห็น แต่ในป่ายังมีอีกเป็นร้อย นั่นต่างหากคือของจริง คำพูดจากนายทหารระดับพันเอกที่ขณะนี้หายตัวไปจากกองบัญชาการหลัก การถอนในเชิงสัญลักษณ์กำลังกลายเป็นรอยร้าวทางโครงสร้างในกองทัพกัมพูชา ภายใน 48 ชั่วโมงหลังการลงนามสันติภาพ มีรายงานลับจากแหล่งข่าวอาเซียนว่า กองพันภาคสนามอย่างน้อย 5 หน่วย ปฏิเสธคำสั่งจากส่วนกลางโดยตรง พวกเขาปิดช่องทางสื่อสารกับพนมเปญและตั้งฐานบัญชาการย่อยของตัวเอง ในพื้นที่ป่าชายแดนฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือ กลุ่มเหล็กดำกำเนิดใหม่ในเงามืด มีการพูดถึงหน่วยลับที่เพิ่งก่อตั้งขึ้น ชื่อว่า Iron Shadow หรือที่ชาวบ้านชายแดนเรียกกันว่า กลุ่มเหล็กดำ หน่วยนี้ประกอบด้วยนายทหารระดับกลางที่ไม่พอใจรัฐบาล และอดีตทหารผ่านศึกจากยุคสงครามกลางเมือง พวกเขามีอาวุธครบมือ รถถังเล็ก ปืนใหญ่เคลื่อนที่ และจรวดต่อสู้อากาศยานรุ่นเก่า ที่ดัดแปลงใหม่ให้ยิงได้ระยะไกลกว่ามาตรฐาน เป้าหมายของเหล็กดำไม่ใช่การบุกไทยโดยตรง แต่คือการปกป้องดินแดนที่พวกเขาเชื่อว่ายังเป็นของกัมพูชา และนี่คือปัญหาที่รัฐบาลกัมพูชากลัวที่สุด ทหารที่เคยเชื่อฟังคำสั่ง ตอนนี้เริ่มเชื่อในเสียงหัวใจตัวเอง มากกว่าเสียงจากกระทรวงกลาโหมคำสั่งให้ถอนคือคำสั่งของนักการเมือง แต่เลือดในอกเราคือเลือดของทหาร นั่นคือข้อความที่ปรากฏบนกระดานลับของทหารกลุ่มเหล็กดำในเทเลแกรม ความเงียบที่โลกไม่รู้ โลกภายนอกเห็นเพียงภาพนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตจับมือกับตัวแทนไทยและผู้นำอาเซียนด้วยรอยยิ้ม แต่ในขณะเดียวกัน กล้องดาวเทียมระดับความละเอียดสูงกลับจับภาพการขนกระสุน และเสบียงเข้าสู่พื้นที่ภูเขาตรอบภูมะเขือทุกคืน ภาพเหล่านั้นไม่เคยถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่สื่ออิสระในมาเลเซียและสิงคโปร์เริ่มพูดตรงกันว่า กัมพูชากำลังเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่มากกว่าแค่สันติภาพ ท่าทีของสหรัฐเองก็เริ่มเปลี่ยน จากผู้สังเกตการณ์กลายเป็นผู้จับตาอย่างใกล้ชิด รายงานลับของเพนตากอนชิ้นหนึ่งที่รั่วออกมาระบุว่า การถอนอาวุธของกัมพูชาไม่สามารถตรวจสอบได้ และมีความเสี่ยงต่อการละเมิดข้อตกลงทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคคำว่าละเมิดข้อตกลงทางยุทธศาสตร์นั้น ในภาษาการทูตหมายถึง ภัยคุกคามระดับภูมิภาคโดยตรง สัญญาณเตือนจากแนวป่า ชาวบ้านฝั่งกัมพูชาหลายหมู่บ้านเริ่มอพยพออกจากพื้นที่ชายแดนหลังเห็นการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์กลับเข้าค่ายอย่างลับๆ พวกเขาเล่าว่า ทุกคืนจะเห็นไฟจากรถบรรทุกทหารส่องวาบในป่าลึก เหมือนแสงของผีรบที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ในขณะเดียวกัน โซเชียลกัมพูชาเดือด #SaveOurLand พุ่งติดเทรนด์ภายใน 6 ชั่วโมง มีผู้ใช้กว่าล้านคนโพสต์ข้อความประณามรัฐบาล บางโพสต์เขียนอย่างโกรธแค้นว่า เลือดของบรรพบุรุษเราหยดลงบนแผ่นดินนี้ แล้วฮุนมาเนตมีสิทธิ์อะไรจะยกให้ไทย นี่ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับกองทัพ แต่มันกำลังกลายเป็นสงครามระหว่างคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเปิดประเทศ กับกองทัพรุ่นเก่าที่ยังฝังหัวกับความสูญเสียในอดีต ไทยต้องไม่ประมาท ระเบิดเวลากำลังเดินเครื่อง แม้ฝั่งไทยจะยังยึดหลักสันติภาพและการทูตเป็นศูนย์กลาง แต่ฝ่ายความมั่นคงได้ยกระดับการลาดตระเวนทางอากาศและเส้นทางภาคพื้นดินขึ้นอีกเท่าตัว หน่วยความข่าวกัมพูชาระบุว่า การเคลื่อนไหวของกองกำลังเขมรตามแนวชายแดนเพิ่มขึ้นกว่า 60% ในรอบสัปดาห์เดียว พวกเขาไม่ได้เตรียมรบกับเราโดยตรง แต่พวกเขากำลังเตรียมพร้อมเผื่อวันหนึ่งที่ผู้นำใหม่จะสั่งให้เดินหน้า นั่นหมายความว่า สันติภาพที่ลงนามไว้นั้น อาจเป็นเพียงหมอกควันที่บดบังภาพจริงของการเตรียมศึกในเงามืด บทสรุป เสียงแห่งความดื้อดึงในเงาของธงชาติ ความสงบที่ชายแดนไทยกัมพูชาในวันนี้ จึงไม่ต่างอะไรจากท้องฟ้าก่อนพายุ ทุกอย่างดูปกติ แต่ในป่าลึกรถถังยังอุ่นเครื่องอยู่ทุกวัน ทุกเช้าเสียงนกกลบเสียงโลหะเสียดสี แต่คนในพื้นที่รู้ดีว่า เสียงนั้นคือเสียงของสงครามที่ยังไม่สิ้นสุด ตราบใดที่เรายังรู้สึกว่าดินแดนของเราอยู่ในมือคนอื่น สงครามก็ยังไม่จบ นี่คือปฏิวัติเงียบที่ไม่ได้ต้องการล้มรัฐบาล แต่ต้องการทวงคืนศักดิ์ศรีของแผ่นดิน และถ้าวันหนึ่ง ไฟในป่าลุกขึ้นอีกครั้ง โลกจะได้เห็นว่าสันติภาพบนกระดาษไม่อาจดับไฟแห่งความเชื่อที่ลุกในใจทหารได้เลย สงครามอาจเริ่มด้วยกระสุน แต่จบลงด้วยความเชื่อ และตอนนี้ความเชื่อของทหารเขมรได้เริ่มเดินเครื่องแล้ว เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ